นี่คือกระบวนท่าที่เก้าไปแล้วของเรนโงคุ ชื่อว่า เงย มาทุกคนฮะผมจะลองเล่นด่านมุกเกนเทรนให้ดูนะฮะเราจะไปเจอกับอาคาสะมาแล้ว มาแล้ว
再生が早い。この圧迫感と凄まじい危機。
ทุกคนจำซีนนี้ได้ใช่ไหม เข้ามาเลยฉันชื่ออาคาสะสนใจมาเป็นอสูรกับฉันไหม นั่นเพราะว่ามนุษย์น่ะไม่สามารถก้าวข้ามความตายได้หรอกถ้ามาเป็นอสูรเคียวจูโร่รับรองเลยว่าเจ้าจะเก่งขึ้นกว่านี้มากมายฉันไม่สนใจความสวยงามของความเป็นมนุษย์คือการ เดี๋ยวนะผมพยายามพยายามนึกก่อนอยากพากย์จังเลยอ่ะ โอ้โหเห็นแล้วอยากหาบทพากย์ผมจำประโยคเมื่อกี้ได้ ความสวยงามของร่างกายและจิตใจของความเป็นมนุษย์ที่อสูรไม่มีนี่แหละคือความเป็นมนุษย์เตรียมพร้อมฮะทุกคนลุย มาแล้วเริ่มอือหือนี่คืออะไรโอ้ยโดนมาแล้ว ไม่มีทางหรอก โอ้โอ้ เพิ่มพลัง เอ้ย โอ้ยโอ้โหเก่งจริงทุกคนอาคาสะมันเก่งจริง เอาไปหกฮิตเจ็ดแปดสิบสิบสองสิบห้าฮิตสิบหกฮิตยังไม่ต่อยังมีอีกยี่สิบสองเอาไปต่อเอาไปต่อ อือหือ มาเข้ามา เข้ามาไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกฟาดใส่หัวโอ้ยโอ้ยโอ้ มาเป็นอสูรกับข้าไหมคิวจูโร่ ข้ามาแล้วเอ้ยนี่ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหบนหัว บนหัวบนโอ้โหกันได้ด้วยต้องบูทต้องบูทอะไรอย่างงี้มันมันเกลี้ยกล่อมตลอดเวลาทุกคนได้ยินไหม บ่นไม่หยุดเกลี้ยกล่อมไม่หยุด สมกับเป็นอาคาสะจริงๆทุกคน นี่ โดดไปมาข้างหลังฟาดฟาดฟันโอ้โห โอ้โห จุกเลย ไม่มีทางหรอกโอ้โอ้โอ้ ต้องบูสบูสอย่าท้าทายข้าอย่างนั้นเหรอคิวจูโร่ตายเลยทุกคน ตายเลยอ่ะ กูตายแล้ว กูตายแล้ว ขอลองใหม่ฮะ
ได้ครับ สู้มันๆอย่าไปซีเรียส
ไม่ซีเรียสโอ้นี่ขนาดไม่ซีเรียสนะโอ้โห เดี๋ยวขอหา หาจังหวะของมันก่อน นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้ย อ๋อต้องสามจังหวะสามจังหวะเดี๋ยวทุกคนขอดูก่อนนะขอดูก่อนนะ เอ้ยโอ้โห ระยะประชิดต้องประชิดต้องประชิด เอ้ยหน่อยอาคาสะอาคาสะเอ้ย ทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องผมจะรอเลยนะจะรอรอบูสต์ให้ถึงขั้นสุดแล้วจะใช้ ท่าที่เก้า ไฟชำระ ไฟชำระต้องมา เอ้ยมันด้านหลังโอ้ยไม่ได้ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไม่ทางหรอก สบายยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวโอ้โหเฮ้ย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  คือมันไม่เหมือนตอนแรกแล้วอะตอนแรกเราอุตส่าห์ได้ยี่สิบหกฮิตตอนนี้ไม่ได้แล้ว มาข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่เป็นไงล่ะโดนไปแล้วโดนต่อเนื่องโดนต่อเนื่องลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดิ ลุกขึ้นมา เฮ้ย มุดต่อเฮ้ยมันจะตายแล้วทุกคนมันจะตายแล้วเราไปโดนมันไปโดนหมัดของมัน เอาซี่มาข้างหลัง มาข้างหลัง แกจะหนีไปไหน ไม่โอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย boost แล้วนะอุตส่าห์ boost นะขอบคุณฮะ อุตส่าห์ boost แล้ว ถ้ามี boost ต้องมีวัตสันฮะ boost กับวัตสันอยู่ข้างกันถ้ามี boost ต้องมีวัตสันฮะ นี่เอาไป มาฮะ เดี๋ยวนะผมจับจังหวะก่อนตรงนี้ผมจะได้แล้วมันจะมีอีกก๊อกหนึ่ง นี่แหละจังหวะนี้แหละ ลุย จังหวะนี้แหละเอ้ย เฮ้ยเคียวจูโร่ ทำไมเลือดเลือดพวบขนาดนั้นนะ เฮ้ย โอ้โห มันยังคงชักชวนผมอยู่นะมาเป็นอสูรด้วยกันไหม มาเป็นอสูรด้วยกันไหมเคียวจูโร่แน่จริงมาเป็นอสูรด้วยกันสิเคียวจูโร่ ข้าไม่มีทางโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 มาถึงมาถึงมาถึงก็เจอเลย เอ้ยเอ้ย โอ้โหคือมันมันบล็อกเราไว้ได้อะ มันบล็อกเราไว้อะ มันเจอเป็นชุดเลยทุกคน นี่ไงเจอแล้ว เลย ไม่กันไว้ กันกันกันเอาไว้กันเลยเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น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 ให้ตั้งตัวหน่อย ให้ตั้งตัวหน่อยให้ตั้งตัวหน่อย อ๋อเวลาบูทแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยเอ้ยเอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิเอาคืนไปเอาคืนไปเอาคืนไป เอาดิ โอ้โอ้ โอ้ เอ้ย เอ้ย สุดท้ายเคียวจูโร่ต้องตายเหรอเนี่ย ตามเนื้อเรื่องอย่างนั้นเหรอเอ้ย ไม่มีทางหรอกแกประมแก แกประมาทข้าเกินไปแล้ว ยังไง ยังไงต่อ ฮะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า นี่คือ กระบวนท่าที่เก้า ไม่น่าเชื่อเลยเคียวจูโร่ มาแล้วนี่คือก้าวข้ามขีดจำกัดผมจำประโยคนี้ได้ นี่ไงกระบวนท่าที่เก้า เรนโงคุ เข้ามาเลย เข้ามาเลยฟับเข้าให้ไปแล้วครับ นี่คือกระบวนท่าที่เก้าไปแล้วของเรนโงคุ ชื่อว่า เงย นี่เย้ย กระซวกไปแล้ว กระซวกเข้าไปแล้วทุกคน เย้ย กระซวกเข้าไปแล้ว ไฟชำระเมื่อกี้ ไฟชำระ โอ้โหย โอ้โหทุกคน ตู้เมื่อกี้ สุดยอดเย้ยชนะยิว โอ้แต่ว่าทุกคน จำฉากนี้ได้ไหม
杏寿郎。
ไม่มีทางท่านแม่
俺の方こそあなたのような人に産んでもらえて光栄だった。
ข้าจะเป็นลูกผู้ชายให้ได้เย้ย อะไรกันเนี่ยสามารถจุดได้อย่างนั้นเหรอทั้งที่ข้ากำลังทะลวงอกของเจ้าอยู่ ฮะ แย่แล้ว พระอาทิตย์กำลังมา ไม่ได้การแล้ว เฮ้ยฮะ ทำไมถึงดึงแขนไม่ออก ข้าไม่ปล่อยแน่ ต้องไปช่วย ต้องไปช่วยลูกพี่ ต้องเร็วต้องรีบต้องรีบไป พระอาทิตย์กำลังมาแล้วถ้าช้ากว่านี้แล้วก็เราแย่แน่ปล่อยสิข้าไม่ปล่อยแน่ ไม่ยังไงข้าไม่มีทางปล่อยมือนี้เด็ดขาด ปล่อยสิ เย้ย อิโนะสุเกะลุกขึ้นรีบไปช่วยแล้วเข้า เย้ยข้ามาแล้ว เย้ย ข้าไม่ได้หนีจากเจ้าข้าหนีจากแสงตะวันต่างหาก นี่ อย่าหนีนะ อย่าหนี อะไรกันเจ้าเด็กคนนั้นข้าไม่ได้หนีเจ้า โง่หรือไงเนี่ย ที่ข้าวิ่งหนี ข้าวิ่งหนีจาก แสงพระอาทิตย์ต่างหากอีกไม่ช้า เขาก็จะตายลงไป จำได้ไหม สีนี้ทุกคน ผมไม่พากนะให้ทุกคนดูต่อไป ระหว่างนี้ฮะแชร์ต่อไปฮะสี่ร้อยคน ผมอยากได้สี่ร้อยคนแล้วผมจะให้ดูเสื้อยืดที่ผมใส่อยู่ฮะทุกคน เป็นเสื้อยืดเรนโงคุ ตอนนี้ผมใส่เสื้อแจ็คเก็ตเอาไว้นะ
煉獄さんは負けてない。誰も死なせなかった。戦い抜いた、守り抜いた。
แชร์บอกเพื่อนไปฮะ
お前の負けだ。
ว่าเข้ามาดูแล้ว
煉獄さんの勝ちだ。
มีคนบอกว่าให้พากย์แค่เคียวจูโร่ สุดจริงทุกคนสีนี้แหละ ผมชอบ ชอบทันจิโร่ที่ร้องไห้ประโยคนี้มาก ซีนนี้มาก เขาร้องแบบสุดใจจริงๆ
もうそんなに叫ぶんじゃない。君も軽傷じゃないんだ。かまど少年が死んでしまったら、俺の負けになってしまうぞ。
ขอบคุณมากที่แชร์ไป
こっちにおいで。
มานั่งตรงนี้สิ
最後に少し
มาพูดคุยกันเป็นครั้งสุดท้าย
話をしよう。
มานั่งตรงนี้แล้ว
母、俺はちゃんとやれただろうか。
ท่านแม่ ข้าทำดีแล้วหรือยัง
やるべきこと、
ข้าทำ
果たすべきことを
สำเร็จลุล่วงแล้วหรือยัง
全うできましたか。
ทำได้ดีมากเจ้าทำได้ดีมากนะ
立派にできましたよ。
ทุกคนจำประโยคนี้ได้ไหมตอนที่คิวจูโร่หัวเราะตอนท้ายอะ หน้าเมื่อกี้เขาหัวเราะด้วยเสียงแบบเนี้ย <laughs> นี่แหละ เขาหัวเราะด้วยด้วยด้วยเสียงแบบเมื่อกี้ ซีนเมื่อกี้กลับมากระชากอารมณ์อีกครั้งหนึ่งฮะทุกคน อ่ะถือว่าผมเล่นซีนเมื่อกี้แล้วนะ